ควงกันดังสนั่นรับรางวัลมาเพียบแล้วล่าสุดผู้ใหญ่ลีกับนางมาพลอยเชอร์มานกับปอทฤษฎีกลับมาจับคู่กันให้แฟนๆได้เฮดังๆอีกครั้งโดยค่ายโพลีพลัสจับพลิกบทบาทหลายตลบในละครพีเรียดเรื่องใหม่บ่วงบาปซึ่งสาวพลอยเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านเจ้าพระยาที่ต้องเสียชายคนรักให้นางทาสผู้ต่ำต้อยอย่างสาวสุดซีหยาดทิพย์งานนี้ชิงรักหักสวัสดกันแซบแน่โดยมีหนุ่มกันมาร่วม fitting เริ่มต้นสวม character แรกพร้อมกันซึ่งแต่ละคนก็อะดรีนาลีนไหลหลั่งพร้อมแสดงละครเรื่องนี้กันสุดๆแล้วล่ะค่ะ
หลายคนเรียกร้องว่า ห่างหายไปนานเป็นคนดีมานานแล้ว ตอนนี้ต้องกลับมาเป็นคนชั่วบ้างได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เป็นคนไม่ดีอะตกลงคุณรับบทเป็นคนไม่ดีครับ
ใช่ฉันชั่วหญิงชั่วใจโฉดร้ายลึก ร้ายลึกเงียบแรดเงียบ
แล้ว
เก็บ
ตั้งแต่อ่าน character ของตัวละครแล้วผมยังไม่เห็นมีใครเป็นคนดีสักคนเลยนะ
ใช่มัน
ใช่ครับ มันจะเป็นละครที่แบบว่า ทำให้เห็นด้านมืดของความเป็นมนุษย์ว่าทุกคนมันจะมีแบบ รักโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ครับความชั่วร้ายในตัวเองครับแล้วก็จะทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วคือคนทำชั่วมันไม่มีใครได้ดีหรอกนะ
ความชั่วร้ายอะไรเงี้ย